เอางี้พี่ ผมช่วยพี่เช่าแล้วกันผมเห็นพี่ดูแล คนป่วยเนาะ ผมเช่าพี่100,000แล้วกัน
100,000เยอะไปไหม
ผมมีมุมไปต่อได้พี่ ผมเป็นพ่อค้าผมเช่าผมสามารถไปต่อได้
ไม่ลำบากใจนะ
ไม่ลำบากพี่ผมเต็มใจครับ
แล้วยังไงก็ค่ารถสัก10,000ก็ได้
เอาเป็นว่าผมช่วย ช่วยครอบครัวพี่ดูแล คนป่วยเนาะ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ก็เป็น 100,000พี่
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
พี่ลองนับดูก่อนครับ
ไม่เป็นไรครับ
นับดูก่อนพี่ <laughs> เดี๋ยวผมขอทานน้ำก่อน
เชื่อใจเชื่อใจ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทานเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ผมก็ไม่คิด
ครับ
เด้อ
ว่าจะเยอะขนาดนี้ผมก็เห็นพี่มานานแล้ว
คือ คือพระรุ่นเนี้ยสวยๆอ่ะ ผมจะ ซื้ออยู่ประมาณหลักแสนพี่แต่องค์นี้ก็จะมีตำหนิจมูกโดนอะไรเงี้ยคราวนี้ก็ ถ้าสวยๆเลยอาจจะมี120,000 130,000อะไรเงี้ยมันอยู่ที่สภาพความสวยด้วย
อ๋อพี่ไปต่อได้เท่าไหร่นะพออยู่ได้ไหม
ผมมีกำไรหลักหมื่นอันนี้โกรธผมไหม
ไม่โกรธไม่โกรธ
<laughs> ผมมีกำไรหลักหมื่นแน่นอน
ไม่โกรธผมไม่รู้จริง
หมื่นสองหมื่นอ่ะ หมื่นสองหมื่นผมต้องมีแหละเพราะว่าผมเป็นพ่อค้าแต่พี่ต้องเข้าใจว่าอย่างเงี้ยถ้าพระอยู่กับพี่อ่ะ
ๆไม่มี
ไม่สามารถแปลเป็นเงินได้ถูกไหมพี่แต่อย่างผมเป็นนักเล่นคนรู้จักผม
ใช่
ผมมีพระ คนที่เขาอยากได้ศรัทธาเขาก็มาบูชาผม
อ๋อ
ผมคิดว่าผมไปได้ครับ
อ๋อโอเคโอเค ก็เป็นบุญอย่างมากเลยนะ
อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ใช่ผมอะถ้าพี่แบบ ชาวบ้านอันนี้เคยไปเช็คที่ไหนไหมพี่
ไม่ไม่เลยไม่เลย
ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเขามาขอเช่า2-3 พันพี่ ถ้าเราไม่รู้อะเราก็ปล่อยถูกไหมพี่
ไปเลย ปล่อยปล่อยยังไงก็ปล่อย
แล้ว
ค่ะ
อันนี้